สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ บรรยากาศ ยาม บ่ายๆพี่น้องเลย ฝน กำลังสิตกเนาะมืดฟ้ามืดฝนนี่แหละนะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไปทางใดอยู่เฮือนคือเก่า
สบายดีป่ะลูก
กำลังใส่จิหล่อแม่เพิ่นฮักมาแต่หาขุด เบิ่งดูได้ละวัน ได้หลายบ่ สั่นมึงดู อืมนี่ สิแกงใส่น้ำมันไหลพี่น้องเพิ่นหากระขุดมา แกง แกงจิหล่อใส่น้ำมันไหล บุกกินบ่ข้าวเจ้าบุกกินบ่หุงข้าว บ่กิน มั่นใจ กินบ่ บ่อยากอะไรก็อยา
กิน
ข่อยสิหุงเขาบ่ให้กินน้ำได้สาคะแนนบ่บ่กิน สิกินอยู่บ่ แน่บ่คือว่าบ่กินจ้ะ มันอยากแล่นหนี้แหละจิโร่น่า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  บกบกคุบ เอาเอาเอา
เอาครบครบครบ
เอา
ครบครบ
โอ้ยเบิ่งแต่คนคุบจิโร่ เอียง <laughs> จิโร่กัดมือ โอ้ย ให้ใส่จิโร่ก็สิโลดไปเลย
นางสิพาพี่น้องเขาครัวไปเบิ่งไม้ไล่กำลัง แกงหน่อไม้ไล่กินเที่ยง
สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกรอบเนาะ มานะ
นี่คือเครื่องของเฮาเนาะมีจิแลโอ้ยจิลอหมักบวบ เห็ดเค็มอะไรกะ ผัก ขะแยง
ขะแยง
แล้วก็ผักขะแยะนำ
ที่รอแม่มันจะพูดมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สิใส่สิแกงใส่หน่อไม้ไหล มันจะ
กำลังใส่เครื่องลงไป อ้าว
เต็มหม้อเลยเหรอ
กำลัง เบิดเลย ที่เต็มหม้อ
ไม่ไรก็ต้องไปหามาใหม่ๆพี่น้อง น้ำสด
ไม่ไหลสด
ใส่ฟักทองน้ำไหนแต่เราลงไปก่อนเพราะว่ามันนานเปื่อย
อืม ป้าหลายเฮียลี โอ้ ได้เวลาปรุงแล้วเนาะเพื่อนพี่น้อง หมอก็พดอยู่ใส่เกลือ แป้งนัว ปลาแดก
ปลาแดกหนึ่งกล่องใส่ได้พี่น้อง
โอ
พี่น้องเป็นอะไร
้ หน้าตาสีสัน
น่ากินบ่ล่ะตะบัน
น่ากิน
จินเหล่าเฮาเป็นโต สุดยอด
หยอดเลย ตอนสุดท้ายเนาะ
ผักขะแยงกับผักขะแยง
ผักขะแยง ใส่ผักขะแยงกับผักขะแยงลงไป ผักก็จะเต็มหม้อเลย
แน่นเลย
เบิดแน่นอนมื้อนี้นะ
หลายคนบ่ สวัสดี
กำลังสิตักหน่อไม้เนาะ
เอาดอกยามมันงาม
คักบ่ เดี๋ยว
ฮะ
ไม่อยากเห็นขับเอ้าใกล้ๆตรงนี้
เออถ่ายยังไปยืนอยู่บ่ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แกงหน่อไม้ไหล แล้วเรียบร้อย
เสร็จ เช็ดสิ้นเรียบร้อยเนาะเพื่อนพี่น้องแกงหน่อไม้ผักแหวก
จิโร่
กินหรอ
ไม่ใช่
เข้ามันแน่
หนูเอียงนะ เบิ่งเพิ่นหิวเพิ่น
เข้ามันแน่
นกนะโซกว่าหมูอีก มันหิวเขา
เอาถ้วยมาหน่อยเอามาหน่อย
เกี้ยวเกี้ยว
ขนมวน
แต่ว่านี่นะ
อืม น้ำมันก็อยากสดมันนี่มันยังบ่ตีงออกมาวะ
มาเลยพี่น้องผมทำกันอืมเข้ามา อืม แกงของไม่ไหลเนาะใส่ที่รอ
บุกมาเด้อบุกบุก
ใส่หมักบวบ
บุกกินบ่เขาหุงนี่
อืมเฮ็ดแน่
แซ่บเหรอ
แซ่บแซ่บ
ถามกันเดี๋ยวเพื่อนพี่น้อง
แซ่บอร่อย
เฮ้ยจะไปบ้ายนะบุกกินเด้อ
เอาก่อนหมู
เราไปชนใจหัวเขานะเขาอยู่หันแหละนะ
บ่กิน ทำเขาก็แห้ง
ไอ้บักเหลิม
บุกบ่กินบ่ข้าวบุก
ให้มาเริ่ม
มาเด้อ
ว่ามันกินขาวป่ะบ่กิน
โอ้ย มาดูสุกุสุบนเขาเที่ยงแกงหน่อไม้
ให้บ่กินเอามาเขาเจ้า
มีผักแหวนเนาะ
เฮ้อ
อื
มาเด้อบุ๊ก
มโอ้ขาขามาห่มขัดแดด
นั่ง
ไม่ของมึงอยู่
ไปล้างมือ
กินบ่
นี่แล้ว
เลยแม่
กินบ่
ไม่ใช่
ล้างมือแล้วอึดถึงเขาเป็นบายบายบอก
ไปล้างมือ ปั๊บ
ปลาจีอึด
กินหลายเท่าใด
ไปล้างมือไปล้างมือ
กินเลยนะ
กินรสกินรสยังนัว
มัน
กินเลยทำเลย
ปากไปปากมันเนาะ
จังแซ่บ
มันนัว
กินข้าวปากไข่ปากมัน แม่นบ่บุ๊กขึ้นมา
ไว้แล้วพี่น้องฮะ
ป้าเสียมนะ
ไว้แล้วบอกพี่เหรอ
ขึ้นหาแม่มึงสิ
บอจะ จุตลา
เออไปกินข้าวอยู่ตารางลูก
อืมมันลูกกิน
เออพี่อยู่ข้างพี่อยากพี่อยู่ข้างพี่หน่อยเอามาหา
ที่ยืนกินมึงมายืน
อืออือน้องระวังของลุง
ฮะ
อืม
โดนนัง
มายืน รุ่นทหาร
เอาจะไปเขาใส่
เออใช่
ก็คือมา
รุ่น
นะ
ทางพี่บ่
ทหารโดยกินเขายืน
นะ
บ่ได้บ่
วายก็กินข้าวหง
ใช่หมูพี่นะ
เฮ้ยเออนะ อืมมันบอกใส่มักเออ
ได้อยากใส่มักอื้อเขาหงนั่น
ไป
จับให้มัน
อ่ะไม่ร้อยมาทางพี่อ่ะ
สั่งเอาละ
โอ้ยมีร้อยไปหกยับไปทาง
ไปจิไปนั่งมา
อีกไปอีกน้อย
เออได้อยู่นะ เอาให้เจ้า พอแล้ว
เออ หลาย
จับบ่วง
เออ
จับบ่วง
เสิร์ฟมาให้หน่อยเฮ้ย อืออีนะ
ก็มาเชิญแล้วนะ
พ่อ
เออก็ได้
พ่อ เอ้ย เอ้ย
ไปทางใดแม่ใหญ่
พ่อเอ้ยอังค่ะ
หาที่เขาหาทางนี้บอก
เอ้ยอังค่ะ
ปวดที่หรอ
จับน้ำจับบ่วงจับ
ยังทางการ
นี่เด้
บ่วง
บอก
นี่นี่
ตอนไหนหนา
จับบ่วง
ว่าเขาเห็นงานมันก็อยากเชิญ
บ่วงยัง
บ่วงนี่
ไม่อยากกินข้าว
เอ้า
ไม่อยากกินข้าว
เอ้า
เอาให้
ไอ้คุณแม่
เอาไป
ไอ้คุณแม่
ไปกับแรง
ว้าว มันนี่บ่อยากบอก
ไอ้อัน อันกันน้ำลูก
หาคุจิหล่อพระจามมา
มาเด้อแม่ใหญ่ มันนี่บ่อยาก เบิดเวลาบ่
สถานการณ์บุดี
ชอบมึงตายแล้วมึงยังหาคือแต่อันเตียงน่ะห้องแต่นั่น
ตายแม่
ไป
ขายมา
กูจะต้มกิน
โอ้ย
มึงจะลง
กินกินน้ำพวกนำไปแล้วขึ้นมาไว้เด้อ
ไก่จำผีมัน ผม
โอ้บ่วงของข้า
เออบอกเฮาแหละให้มึงจับไว้
อืมเพิ่นคือแบบบวกมันเองอีก
อืม
ดีเว้ย
นี่ลงเอาลงมามันบ่งาม
พ่อเอาไปเลย
เหรออืม
ไปเอาตักมาลูกมาให้หั่น มึงคุณไปเอาบ่วงกันใหม่แล้ว
น้ำเกลือมันบอกขึ้น
อืม
เอาเอง
โอ้ย
แม่มันทำร้าย
จับบ่วงนี่จับมันนั่นนี่
โอ้ยอ้าว
เนาะ
จะใช้ข้าวหน่อยสิ
โอเคหรอ
อันไอ้เข้าแล้วนี่
อืม เขาแค่ที่เสียวมาจอบมันเสี่ยวโทรมาบ้าน
ฮะ
เสี่ยวคนนั้นแล้วโทรมาบ้านนี่เด้
สบายนี่เลย
ไม่ยังเจ้า
ให้ดังครับ
เขา เอาเงินประคายไปแล้ว เขาบ่เห็นตัวเขา
อยู่เพิ่นมาดังคุยบ่ วานเพิ่นบ่
เขานี่ดังคุยกันนะ
วานนี่นะ
เขาเอาขึ้นไปก็เขาได้ครับ
โอ้ยมาเออใส่หมองมาข้างหันผ่านทานมันไม่ได้ว่าเอาคืนไทยอยู่น่ะนั่นขัวละให้ได้
ก็ไปเอา
ไปอยู่เฮือนประพายสินะประพายละมอด
ใส่หมอลงมาขัวโลดนะ
มันบ่หอม บ่คือจามเลย
จำว่าเออหมอแล้ว ผ่านจนเต็มเตา
อยู่ในบูดบูดบ่นี่ บูดเป็นไผ
อยู่คนไทย
หึ ฮ้อนบ่
โอ้ย
ฮะ โอ้ย
ยังบก
ว่าเร็วนะ
กินไม่กินยากินไก่คือเคยมันคือยิบอยู่
ว่าแล้วนะ
หยิบเบิ่งชื่อไหม
กินไหม
ปิ้งไก่หม้อปิ้งชิ้น
อืมเป็นไก่
กินไก่
ปิ้งไก่หลายมื้อแหละ
เอาจนทวงนะเคยว่าปิ้งหรือเผาเอาจนทวงแล้วอะ
อ๋อ แต่มื้อน่ะเด้มีไผเว้าว่ากินไงชื่อ
เพิ่งมากับมันไม่ถูกกิน
คือกินไห่เองเนี่ยนะเฟย
คือใส่ถุงยาง
มันเบิดอายุแล้วค่ะ
เขาก็ตื่มน้ำอีกแล้วว่าสองปีเขาให้ซื่อๆ
เขาขายเบอร์เบอร์
ไป
ไปบ่เบิด
ตัวนี้ซื้อแล้วว่าตัวนี้เขาเอาให้แล้วว่า
ง่ายนะบ่
อืม
ห้ามไป
อันนี้ช้อน
ปิ้งไก่สี่ห้าปิ้ง
บ่
มันบ่ได้ขายเด้มันมีกบมีปลาแล้วเขาก็กินกบกินปลาเนาะนะ
มันราคาสามหมื่นสี่หมื่นเลยเนาะ
บ่แซ่บ บ่แซ่บ ถ้าอาดำเห็ดมันบ่ได้เหลือนะ
อืมปิ้งใหญ่เราก็ปิ้งใหม่แล้วเออ
ให้ไปเอ้ยเขาเห็ดใหญ่
เออไปเลย
ช้อนเห็ดผักรสแซ่บ
เราเห็นมันใหญ่
ยัด
ถามเพียง
ตามยัง
ไทย
โอ้ย
อ้าว
พวกบุกินจีหล่อเนาะ
อืม
ขายตะเกียงให้สิหนักเรา
มันไม่แต่จีหล่อ
แล้วมันจะเป็นบ้า
ให้หมูอยากบ้าเลย
ยังดึงใส่ตะเกียง
อืมไปดึงใส่ตะเกียงลง
กูได้เกียบดึง มีแต่น้ำมันคือคิว
อืม
แต่เห็นในหนทางเขายังบ่จับ
อย่าต่อความเราไม่เราฮะเราเราเราสไลด์เดี๋ยวนะ
มันสบายที่คิว
ตัวเองนี่แล้วโจมคืนเริ่มมาตั้งมันมาข้างกับทุกน้ำ
แต่พอเราจะถามค่ะ เป็นไพ่ดึงตะเกียงลง
เองจมเข้าไปเมียนในหัน
เรา อันนั้นเตรียมเม็ดรถเนาะ
ไฟดับตัวเองหลุดนั้น
เราได้ยินเขาบอกพายุมา เตรียมเตรียม
อืมมาเหอะ
บ่เหิงเหรอ
อีพ่อ
ตั้งแต่ที่ใดไปอยู่กับเลย
บดเร็ววิ่งใครนะ
มันยังหมอเนาะ บ่เฮ้ย พ่ออย่างโต
เอาให้มันเลยเอาให้อีร้อยเนี่ยมันเพชรกินไก่เลย
ไปแล้วเดี๋ยว
เอาไปให้อีร้อยเนี่ย
เพชรใช่บ่
เป็นเด็กน้อย
อืมไป
กินไก่แห้ง
เออเห็นก็กิน
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่มันแห้งไผ่
มันแห้งหึง มันแห้งหลายมื้อ
มึงกับเขา
ปิ่งเทิงโพดเนาะเคย
อืม
คือเขาให้ซื้อสองปิ้งเท่านะ
อืมก็ไก่แบบ นี้
จะทำได้เขาก็จะหมกิน
เอ้ยมาซื้อ
ยายเอิญบุก
ไม่ใหญ่เขาเอิ้นบุ๊ก ยัง
เออมันแพ้มากินข้าว
ว้าว อ้าว
แต่เขาเพิ่มอีกหลายวัน หลายเนาะ
ตำมือกล้องมา เอายับเขายับเขา พาหมอ มันก็งาม ตักเขาทั้งมีแขนเบื้องหลังเว่ออกเว่ออกเว่ออก
เก้า สิบ
มันยังเก่าสิ
พอ
เออเออ จากเขาก็
ยังน้ำ
เราเข้าว่าสิ
เออเออเก้าสิบ ไปดู
เอาได้
เจ้ายาเลยบอกเขา เจ้าหอยาบริเวณตัวแรกไหน
จำมือนั่นแล้ว เบิดบ้านเอามาจากบักแปด
เลย
ได้เหรอ
แต่งกัน เท่าแปดถึงเลยเด้อ
ตาแล้วไหม
อำลาพาจากน้องแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแหวนพี่น้อง
เบิดอ่ะเบิดอ่ะ
ซื้อมันสั่ง
ดันขึ้นดันขึ้นเลยเนาะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม คือก่อนเลย
ไปแล้วสบายดี
ของเท่าแปดถึงแล้ว
ไก่